ดูตามความจำเป็นเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าอย่าอย่าซื้อตามแรงเชียร์อย่าซื้อตามสิทธิประโยชน์แต่ซื้อตามความจำเป็นของตัวเราอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
อืม ค่ะ ถ้ามีเงินจำนวนค่อนข้างจำกัดนะคะ แต่ว่าอยากจะซื้อประกันชีวิตนะคะ ในการเลือกเนี่ยเราควรคำนึงถึงปัจจัยอะไรมากที่สุดคะ
อืมก็คงจะต้องอย่างที่บอกครับถ้ามีความจำเป็นแล้วนะครับต้องซื้อแน่ๆแล้วเรามองว่าเออเรามีภาระแล้วเราจะต้องซื้อประกันชีวิตนะครับก็อาจจะต้องมองครับว่ารูปแบบที่อาจจะต้องเหมาะสมกับตัวเองหน่อยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นประกันสะสมทรัพย์เนี่ย
อืม
เบี้ยอาจจะสูงไปหน่อย
ค่ะ
สำหรับคนที่มีมีกำลังทรัพย์น้อยๆนะครับแต่ถ้าท่านยืนยันว่าถ้าตัวท่านเองท่านมีความจำเป็นจริงๆท่านต้องซื้อประกันท่านอาจจะเลือกแบบตลอดชีพก็ได้
อืม
นะครับก็อาจจะมีเรียกว่าอะไรครับมีตัวเบี้ยประกันที่ต่ำลงมาหนึ่งล้านก็น่าจะประมาณสักหมื่นหนึ่งถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวเลขโดยประมาณหรืออาจจะมีซื้อแบบประกันคุ้มครองแบบช่วงระยะเวลาเดี๋ยวนี้ก็มี
อืม ค่ะใช่ค่ะ
ความหมายคือไม่ต้องรอว่า เสียชีวิตแล้วจะได้เงินไม่ใช่แล้วเราอาจจะซื้อเป็นช่วงสั้นๆไม่ต้องส่งยาว ยี่สิบสามสิบ ปีแต่เรามองว่าความเสี่ยงของเราณตอนนี้นะตอนนี้เรายัง ตั้งหลักปักฐานชีวิตตัวเราเองไม่ได้เกิดมาล้มตอนนี้เราแย่เลย
อืม
ก็อาจจะซื้อประกันในช่วงสิบปีสิบห้าปีแต่เบี้ยพวกนี้ก็จะเป็นเบี้ยกินเปล่าไป
อื ม ใช่ค่ะ
นะครับแต่ก็สามารถเป็นทางเลือกหนึ่งในการจัดสรรประกันชีวิตให้กับตัวเองได้
อืม
ว่าเราซื้อสักสิบปีอ่ะเบี้ยต่ำหน่อยอย่างนี้เบี้ยจะต่ำมากนะครับเบี้ยต่ำหน่อยแต่ว่าสิบปีนี้เรามองว่าเราถ้าเกิดล้มอะไรตอนนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหา
ค่ะ อืม
ซื้อสิบปีนี้พอพอนะครับแล้วก็ส่งเบี้ยไปเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาชีวิตเกิดมีเอ่อเกิดจากไปก่อนเวลาอันควรครอบครัวก็ไม่ลำบาก
อืม
ฉะนั้นก็ต้องมองครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าเบี้ยน้อยหอยน้อยก็ต้องมองประกันแบบแนวตลอดชีพหรือเป็นช่วงระยะเวลาไป
ค่ะแล้วถ้าจะมองว่าเดี๋ยวนี้รูปแบบกรมธรรม์ก็มีหลากหลายนะคะ
ครับ
ในส่วนของกรมธรรม์ที่เป็นการป้องกันเฉพาะโรคอันนี้น่าสนใจไหมคะ
ครับอันนี้เป็นพวกอนุสัญญาต่างๆนะครับถ้าให้ผมมองเนี่ยถ้ามีคนถามบอกว่าประกันชีวิตจำเป็นไหมผมบอกว่าจำเป็นกับบางคน
ค่ะ อืม
นะครับแต่ถ้าถามว่าประกันสุขภาพจำเป็นกับทุกคนไหมอันนี้ผมบอกว่าทุกคน
อ๋อค่ะ
นะครับต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่าค่าใช้จ่ายด้านรักษาพยาบาลนะครับในปัจจุบันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนก็ดีนะครับเห็นค่าใช้จ่ายเรื่องพวกนี้มีค่าใช้จ่ายที่สูงยิ่งถ้าเป็นโรคร้ายแรงต่างๆนะครับมะเร็งก็ดีถูกไหมครับหลอดเลือดสมองก็ดีหัวใจก็ดีพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะว่า
ร้ายแรงค่ะ อืม
นานๆไปสุขภาพเราก็เหมือนเครื่องจักรครับร่างกายเราเหมือนกันใช่ครับเสื่อมฉะนั้นโอกาสที่จะมะเร็งจะมาถามหาถูกไหมครับ
ค่ะเสื่อมลง
โรคหัวใจจะมาถามหามีสิทธิ์ทุกคน
อืม
แล้วตรงนี้มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากผมมองว่านะครับตรงนี้กลับเป็นสิ่งที่จำเป็นกับทุกคนก็คือประกันสุขภาพ
ต่างกับประกันชีวิตยังไงคะ
ประกันชีวิตแน่นอนนะครับมันเป็นการประกันเรื่องของชีวิตของเราถ้าเกิดเราเป็นไงฮะ
ค่ะ เสียชีวิต
เสียชีวิตไปนั่นคือเสียชีวิตแต่ถึงจะได้ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดประกันสุขภาพนะครับเราเจ็บป่วยต่างๆถูกไหมครับมันก็มีเงื่อนไขที่แตกต่างกันไปปลีกย่อยอีกเยอะครับไม่ว่าจะเป็นเจ็บป่วยเล็กน้อยนะครับไปรักษาพยาบาลแบบเดินเข้าไป
อืม
หาหมอแล้วก็กลับบ้านอันนี้เรียก โอ พี ดี
ค่ะ
อันนี้ก็มีใช่ไหมฮะถึงขั้นนอนล้มหมอนนอนเสือก็มี
อืม ใช่ค่ะ
นะครับหรือบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าพวกนั้นเราพอจะรับความเสี่ยงด้วยตัวเองไหวพอมีเงินจ่ายไหวแต่กลัวเหลือเกินถ้าเกิดเป็นโรคใหญ่โตขึ้นมานะครับมะเร็งก็ดีหลอดเลือดหัวใจนะครับต่างๆก็ดีอย่างเงี้ย
อืม
แพงทั้งสิ้นหลายแสนบาทก็อาจจะทำประกันในส่วนตรงนี้เป็นพิเศษก็ได้
ใช่ อืม
งั้นมันมีทางเลือกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมองให้มันเหมาะสมด้วยงั้นกลับมาที่จุดเดิม ก็ต้องมองโอกาสการเกิดอีกแล้ว
ค่ะ
เอ๊ะเราอ่ะเราใช้ชีวิตยังไงเราเป็นคนทานอาหารนะครับเหมาะสมไหมดีไหมครบห้าหมู่ไหมออกกำลังเป็นประจำถูกไหมครับแล้วก็พักผ่อนเพียงพอไหมเอ๊ะแล้วเราเป็นคนใช้ชีวิตแบบเป็นไงครับเหมาะสมไหมนอนดึกอะไรหรือเปล่า
ออกกำลังกายหรือเปล่า ค่ะ อืม
ถ้าเราชีวิตเราโอเคหมดมันก็เป็นไปได้ที่ความเสี่ยงตรงนี้จะน้อยลง
ค่ะ
ถูกไหมฮะเราก็อาจจะซื้อเฉพาะพวกโรคใหญ่ๆก็ได้ อ่าประกันสุขภาพในลักษณะที่ไปหาหมอ
อืม
โอ พี ดี คนไข้คนไข้นอกก็อาจจะไม่จำเป็น
ค่ะ
เรามองได้เพราะฉะนั้นประกันเนี่ยไม่ใช่คำตอบของการจัดการความเสี่ยงเพียงรูปแบบเดียวมันมีหลายทางครับหลีกเลี่ยงความเสี่ยงก็เป็นทางหนึ่ง
อืม ค่ะ
ดูแลตัวเองทาน
อาหารดีๆอ๋อค่ะ
สุราน้อยๆดูดสูบบุหรี่น้อยๆลงใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเอากำไรให้มากขึ้นอันนี้เป็นการหลีกเลี่ยง
ออกกำลังกายให้มาก
ถูกไหมฮะหรือความเสี่ยงหลีกเลี่ยงและลดความเสี่ยงได้นะครับหรือบางอย่างเราอาจจะลดรับไปเองก็ได้ถ้าเจ็บป่วยกระสอบกระแสเล็กน้อยเป็นหวัดเป็นไข้จ่ายเอง
ความเสี่ยงโอกาสที่จะเกิดโรค ค่ะ อืม
ก็ลดค่าใช้จ่ายในการทำประกันไปแต่ถ้ามองว่าโรคใหญ่ๆอันนี้ไม่ไหวละ
ค่ะ
เราอาจจะกระทบกับความมั่งคั่งของเราได้อย่างนี้ก็ควรจะทำประกัน
อย่างในประเทศญี่ปุ่นเองนะคะหนึ่งคนเนี่ยมีหลากหลายกรมธรรม์แต่ว่าประเทศไทยเองนะคะณขณะนี้ยังไม่เทียบเท่าว่าหนึ่งคนหนึ่งกรมธรรม์เลยอาจารย์มองว่าช่องว่างตรงนี้เนี่ยจะทำให้ธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยขยายตัวได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ เอ่อผมว่าประกันชีวิตในเมืองไทยยังไปได้อีกเยอะ
อืม
โจทย์ก็คือหนึ่งก็คือความเข้าใจของคนถูกไหมฮะถ้าคน
ณขณะนี้มีมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าคนเข้าใจมากขึ้นอันนี้ก็ทางหนึ่งละนะครับอีกทางหนึ่งคือตัวแทน
อืม
ผมมองว่าตอนนี้ตัวแทนเองก็เริ่มปรับตัวนะครับจากการที่เป็นคนไปเซ้าซี้ใช้ความสนิทสนมในการขายตัวกรมธรรม์คนซื้อยังไม่รู้เรื่องเลยเซ็นชื่อซื้อไปแล้วให้บัตรประชาชนเข้าไปเฉยเลย
ค่ะ
นะครับด้วยความแบบเราไม่เราไม่ชอบให้ใครมาลบเล้าเราใช่ไหมฮะก็จะไปแบบนั้นเดี๋ยวนี้คนก็จะเริ่มแอนตี้ประกันในลักษณะนี้ละ
อืม
เห็นเออผมว่าเจ้าตัวแทนประกันก็เริ่มปรับเปลี่ยนตัวเองเหมือนกัน
ค่ะ
ปัจจุบันก็มีการเข้าไปอบรมเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาด้านการเงิน
อืม
และรูปแบบของประกันตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มจะ customize มากขึ้นไม่ใช่ฉันมีอะไรจะขายฉันก็ไปขายเธอเนี่ยต่อไปนี้ก็ต้องดูแล้วว่าแต่ละคนใช่ไหมครับมีความต้องการแบบไหนก็จะออกแบบประกันให้ตรงกับความต้องการมากขึ้น
ค่ะ
ฉะนั้นผมมองว่าประกันที่ไม่เป็นมืออาชีพก็จะอยู่ยากละ เพราะประกันที่เขาเป็นมืออาชีพเขาคุยกับลูกค้าเขาให้ข้อมูลลูกค้าได้
อืม
พวกนี้จะอยู่ได้เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันจะไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเป็นไงตลาดประกันต้องโตแน่ๆคนเห็นความสำคัญมากขึ้นแล้วก็ตัวแทนก็เป็นมืออาชีพมากขึ้น
หนึ่งคนหนึ่งกรมธรรม์เพียงพอไหมคะ
ผมว่าอย่าไปนับที่จำนวน
อืม
ต้องดูที่จำนวนเงินนะวงเงินที่ท่านทำทำว่ามันครอบคลุมความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านไหม
ค่ะ
นะครับบางคนบอกว่าถ้าทำแค่ห้าแสนพอเหรอทำไมทำแค่ห้าแสนแต่ถ้าคนคนนั้นเขาไม่มีภาระอะไรเลยถูกไหมฮะอาจจะมีภาระเรื่องค่าเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่สักเล็กน้อยนะครับอยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งถ้าเกิดตัวเองจากไปแล้วทิ้งไว้ให้คุณพ่อคุณแม่
อืม อื
คุณพ่อคุณแม่ดูแลตัวเองได้ห้าแสนก็อาจจะพอสำหรับเขาแล้ว
ค่ะ
ในขณะที่บางคนสามล้านอาจจะยังไม่พอเลย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะถ้าซื้อบ้านหลังละหลังละเจ็ดแปดล้านเป็นหนี้สักเจ็ดแปดล้านถูกไหมฮะสามล้านท่านยังไม่พอเลย
อืม
ฉะนั้นอย่าไปดูที่จำนวนนะต้องดูที่วงเงิน
ค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องประเมินก่อนว่าภาระที่เราต้องรับผิดชอบนั้น ถ้าเราสิ้นชีวิตไปเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะแล้วก็ดูโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
การทำประกันณปัจจุบันนี้อาจารย์มองว่าถือเป็นการตอบโจทย์ตามความเข้าใจของการทำประกันไหมคะ
ผมว่ายัง
อืม
ยังเลยเพราะว่าถ้าถามนะฮะถ้าท่านสุ่มคนที่ทำประกันชีวิตสักสิบท่านมาก็ได้เรียกเชิญมาสักสิบท่านถามเขาว่าเคยอ่านกรมธรรม์จนจบเล่มไหม
ค่ะ
ผมเชื่อว่าไม่แน่ใจว่าสิบจะมีสักกี่กี่ท่านนะครับแต่ตัวเลขที่ผมเคยเคยคุยคุยกันเนี่ยผมว่าน่าจะหนึ่งหรือสองคน
ค่ะ อืม
กลัวจะน้อยกว่านั้นนะครับเพราะถ้าท่านอ่านแล้วท่านไม่เข้าใจว่าท่านซื้ออะไรไปบ้างโรคร้ายแรงที่ครอบคลุมเนี่ยบางทีบางทีเรารู้ว่ามีโรคร้ายแรงสี่สิบแปดโรค
ค่ะ อืม
ที่คุ้มครองเราแต่ถามว่า
แต่โรคอะไรบ้าง
โรคอะไรบ้างรู้ไหม ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาถูกไหมครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับอวัยวะแต่ละส่วน เขาจ่ายอย่างไร
อืม
ผมเชื่อว่ายังเข้าใจกันน้อย
ค่ะ
น้อยมาก
ดังนั้น
เพราะฉะนั้นผมมองว่ายังไม่ตอบโจทย์เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับถ้าจะทำประกันเนี่ยผมฝากเลยก็คือว่าท่านควรจะต้องศึกษาก่อนหนึ่งคือศึกษาตัวเองอ่ะ
อืม
ถูกไหมฮะท่านมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวประกันเข้ามาจัดการความเสี่ยงของท่านแค่ไหน
ค่ะ
นะครับสองก็คือต้องศึกษารูปแบบของประกันชีวิตเพราะฉะนั้นตรงนี้ตัวแทนสำคัญถ้าตัวแทนตัวแทนคนไหนที่มาขายขายขายเดี๋ยวอย่าไปซื้อเขา
ค่ะ
แต่ถ้าตัวแทนไหนที่ฟังเราว่าเราต้องการแบบนี้แล้วจับรูปแบบของประกันชีวิตที่มาตอบโจทย์ของเราได้ว่าถ้าเรากลัวความเสี่ยงแบบนี้คุณมีแบบไหนมาจัดการให้เราและถ้าเรากลัวแบบนี้ล่ะคุณจัดการให้เราแบบไหน
อืม ค่ะ
เห็นตัวแทนประกันที่มีความสามารถตรงนี้ก็จะช่วยเราได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องมองประกอบกันไป
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมครับเมื่อทำประกันแล้วเนี่ยเรามีเวลาสิบห้าวันนะฮะที่เราจะตรวจสอบตัวกรมธรรม์อะไรต่างๆความถูกต้องต่างๆอ่านสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อสิทธิประโยชน์ตัวเองครับ
ดังนั้น ไม่ใช่แค่การลงทุนนะคะ การทำประกันเองก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ถ้วนถี่ก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการประเมินตนเองนะคะ ทั้งความเสี่ยงจากตัวเราแล้วก็โอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ทำประกันชีวิตตามรูปแบบของการใช้ชีวิตของเราด้วยความเข้าใจด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์จักรพงศ์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะต่อเนื่องกันเลยนะคะ ในช่วงของ Money Style ค่ะ กับการบริหารเงินของบุคคลต้นแบบนะคะ วันนี้คุณสาวิตรีแก้วมณีค่ะ จะพาไปพูดคุยกับทางด้านของคุณวรสทรงเร่อจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ